สบายดี ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแม่ปิ่นน้อง TL มื้อนี้พาพี่น้องมาเปลี่ยนบรรยากาศ <laughs> อยู่แต่โคกหนองนาหลายพี่น้องก็เบื่อ น้องปิ่นยังเบื่อเลยอยู่แต่สวน <laughs> พาพี่น้องมาเปลี่ยนบรรยากาศมาหาหน่อไม้มื้อนี้ ป่ะเดี๋ยวเราไปหาหน่อไม้ไปแกง เอาพอได้แกงนึ่งก็พอแล้ว หน่อไม้ส้มเราก็เฮ็ดไว้หลายแล้ว ก็เลยหาไปแกงพอได้แกง ป่ะเดี๋ยวเราไปเบิ่งว่าสิมีบ่หน่อไม้เนาะ มื้อนี้มากับไอ้นก มีหมู่มานำอยู่ <laughs> จะได้พี่น้องสิอย่าไปเด้อคนเดียวว่าซั่น ย้านน้องปิ่นก็ย้านอยู่คนคนเดียวน้องปิ่นก็บ่มาแล้วเนาะป่าไอ้ ป่าเป็นตาย้านอยู่ มันอยู่ทางในอยู่ บ่รู้ว่าสิมีหน่อไม้บ่รอบนี้
อืมอืมโหจริง
โอ้คนหาพุ่นน่ะ
เป็นเรื่อง
มีแต่หน่อใหญ่ๆ มากันสองคน คือบ่
เป็นเรื่อง
เป็นตาได้บ่เฮา เลาะขึ้นไปเบิ่งเนาะ
อืม ปานน้ำมันบ่
มีน้ำแล้วมาสุดนั่นยังบ่มีน้ำ มากับเจ๊แก้วตาเนาะ มาสุดนี่มีน้ำแล้ว
เออห่าง
อืม ฝนก็ตกดีอยู่เด้ทางนี้ มารอบนี้มีน้ำ บ่มีหวกกบบ่ เป็นทางน้ำแล้ว
มันก็ออกมาเล่นที่สวนนี่แหล้ว
อืม
คันแดดออกก็นั่งเล่นนอนเล่นอยู่นี่ล่ะคันบ่มั่งคันมั่งก็ไปทางหญ้าทางหยังตัดหญ้าฟางเล่น สิแล้วหญ้าฟางก็ดี
พอได้อยู่หน่อพี่เด้ หาไปเรื่อยๆพอได้แกงได้ต้มไว้ ช่วงนี้ต้องหาแนวตุน <laughs> หาแนวตุนตู้เย็นไว้ ในช่วงโควิดเนาะ ออกไปไสมาไสก็ลำบาก โควิดระบาดหนัก นั่งน้ำไปแล้ววันนี้ ลุยน้ำ มารอบนั้นยังบ่มีน้ำ รอบนี้น้ำเต็มเลย คุณไปเอาไหม คุณนอกคุณ ว้ายน้ำลง คุณมุดไปทางคุณ
อืมเขาบัวเกิดสองบัว
มุดไปทางข้างคุณมีนอนนึงใหญ่อยู่ คนหากัน มาหาใหม่ได้นี่มีแต่หอยใหม่ๆเลย มื้อนี้พาพี่น้องมามุดป่าหน่อไม้ สิพาพี่น้องไปทางอื่นกะย่านโควิดเนาะ ให้โควิดซาก่อนค่อยไปเยซ่องบึงกาฬ <laughs> ไปซ่องแนมหาบ้านเอาเมื่อบ่ได้กะ ไปแนมข้ามน้ำคลองเอา ตอนนี้ก็โควิดก็ระบาดหนักอยู่เนาะ ออกไปใส่ก็บ่ได้ไปตลาดยังระวังเลย ระบาดไปคูมองแล้วตอนนี้ นี่นอใหญ่บ่ คือฟันตุบๆแท้ พอได้อยู่เนาะ บ่ไหลคือรอบเฮามา รอบเฮามานะเอาเมื่อนะบ่เบิดนะไปเอานี่เลยนะ นอนนะ มารอบแรกนะโอ้ยเอาเมื่อนำก็บ่ได้
ใส่ละปิ่นว่าได้หน่อยเอาบอกนะ
พูน อ่า <laughs>
บอกให้นอนนะ
เอาไปหมกใส่ไอ้ มันหมู คืดยากอยู่เด้ ซื้อในตลาดเขาเจ้าเห็ดมันบ่แซ่บ
อ๋ออืมไปเฮ็ดกินเองเด้อ
ต้องไปเฮ็ดกินเอง
ไปซุ่มไปป่าไว้นั่น เปิดถุงมันแซ่บ
ไปเดี๋ยวเราหาไปเรื่อยๆ
กินแล้วแซ่บกินบ่ได้
แม่นจักสามสี่หมกนะ
เขา
<laughs> ไปเดี๋ยวเราก็หาขึ้นไปเรื่อยๆย่างไปพุ่นละสุดขึ้นพุ่นละ
หากินได้อยู่นะ สบายเดี๋ยวพอมันก็มาเฮ็ดแรงเฮ็ดงาน
ย่างอ้อมไปหารถเฮาหาขึ้นไปสุดรถเฮากับเมื่อปะเนี่ย มาหาหน่อไม้นำกันมื้อนี้ มีแต่หน่อใหญ่ๆพี่น้อง มีทางน้ำพร้อม เฮาย่างข้ามน้ำ โอ้ยเย็นขนาดเลย มีทางน้ำไหลพร้อม มีบ่
เออ อยู่ไสล่ะ
อยู่นี่
ฟังไหนโอ้ เออลงไปแล้วเด้อล่ะ
บ่
เออ
ลงมาสุดแล้วบ่
ไปย่างอ้อมมานี่แล้วนี่
บ่ มีบ่ทางนี้
มีอยู่ มีหลายแนวนี่
ใส่กระสอบแล้วบ่เดี๋ยวนี้
เขาถือเขามานำกระตา
นึกว่าทันใส่กระสอบละ
บ่บ่บ่ถือกระตาเขามานำมันหนักแล้วบ่ มันปะถิ่มแล้วนั่น
หาเอาพอได้แกง พอได้แกงกับได้หมก หมกใส่มันหมู แซ่บๆ ย่างหาไปเรื่อยๆ โอ้มากอีหยังเนาะนี่ หุ่นต้นมัน อืมมากอีหยังอันนี้ คือมากกระบกแต่บ่แม่นมากกระบก นี่หน่อไม้เฮา ใกล้สิเต็มกระตาละ หาไปเรื่อยๆ มีหน้านอนหนึ่ง บรรยากาศดีแฮง ป้าหน่อไม้พุ่นน่ะ มีหังหังมดมั้งน่ะ หังมดหรือหังต้อเนาะ น่าจะเป็นหังมด บรรยากาศดีแฮง อืมหน่อมัน มีแต่หน่อใหญ่ๆอวบๆ ที่ดินงามขนาดเลย นี่ดินป้าดินดง ปลูกต้นไม้คือสีงามค่ะ มีน้ำไหลผ่านพร้อม มามื้อนั้นได้เก็บหอย หอยนาสองตัว เอาไปปล่อยอยู่บ่อกบ ย่างขึ้นไปเบิ่งมีนอปะ ข้ามมาฟังนี่ อืมนอลายลาย ลายเหลือง เอานอนี่กัน ลายงามขนาดเลย
กินสมกลางป่าบ่บัดนี้
นี่หน่อไม้เฮา ได้แกงกับหมกแล้วเรือฮอดแกงฮอดหมกนี่ ของไอ้นกพุ่นนะกระสอบหนึ่ง กระตาเด้ง
คันเอามาหลายก็สิได้ใส่หลายเด้เนาะ
อืม พักเบียกกัน กินส้มกันเอามักต้องเอามะม่วงมาพร้อมพุ่นนะ พักกินส้มกัน ส้มมักต้องกับมักม่วง เศร้าเมื่อยนั่งเศร้าเมื่อย <laughs> กินส้มจังน้อยแล้วก็เมื่อ กล้องเป็นเอียงๆ จักสิไปใส่จักสิไทยอย่างปันพี่น้องเบิ่ง ช่วงนี้ก็โควิดไปใส่บ่ได้เนาะ เลยได้อยู่แต่สวน บางมื้อก็บ่ได้เฮ็ดคลิปหายจากซ่องไป สามสี่มื้อแล้ว เอาไปเฮ็ดอีหยังในมื้อนี้หน่อไม้
จะไปฟักมันไปส่งมาแล้วไปให้ลูก
อืม เฮ็ดหน่อไม้ส้มเฮ็ดไว้กิน ช่วงนี้ตุนอาหารไว้
จำซ่ามันยังออกนั้นมันก็บ่ออกมันน้ำมัน
จักหน่อยหน่อไม้ก็เบิดก็อึดกินแล้ว นอกจากผู้ใดปลูกเอานะ ผู้ใดปลูกรดน้ำเอาจังได้กิน ถ่ายแต่โคกหนองนาอะไรพี่น้องเบื่อ บ่มีหยังมานำเสนอพี่น้องเลย พี่น้องก็ติดตามน้องปิ้นไว้เนาะจังไดน้องปิ้นไปลาวได้กะ เรื่องเล่าน่ะบ่อึดอยู่บ้าน อยู่พี่จักสิไปไส ไปทางไหนก็บ่ได้ย่านโควิด
พอละมั้งปิ่นกินหมดอยู่
เบิดเด้
ว่า แม่นบ่
กินเบิดอยู่เด้ เมื่อยๆกินส้มกันจังเมื่อ
เค็ดแขวเลยนะเค็ดแขวไปทานแล้ว
ส้มมักต้องเมื่อคืนนี้ก็นั่งกินกับน้องเที่ยว
บักตองน่ะแซ่บๆบักตอง
สองสามทุ่มเลยพากันกินส้มเนี่ย กับเที่ยว หน่อไม้ก็ยังหลาย ได้แต่แนมเบิ่ง เมื่อยแล้ว เอาเม็ดมันทิ่มไปนี่จะน้อยขึ้นเม็ดอีกมักตอง มาหาหน่อไม้รอบหน้าเก็บมากมันไปกิน
อืมเป็น
จังเอาไว้พ้อกันใหม่คลิปหน้าเนาะพี่น้องเนาะ อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจน้องปิ่นนะเด้อเอาไว้พ้อกันใหม่คลิปหน้าเด้อสบายดี
มันบ่
นั่งไปนั่งมา กำลังว่าสิจบคลิปแล้ว <laughs> นี่ อันนี้พี่น้องเคยเห็นบ่นี่ มักหูลิง อยู่บ้านน้องปิ่นก็เอิ้นมักหูลิงคือกันนี่ นั่งเฝ้ามักอันต้นหูลิง เอามากินส้มได้นี่ ส้มคือกันนี่เนาะ ต้นมันนี่ คือกันกับใบมันหมากมัน